สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามาดูลูกค้าคนต่อไปเลยนะคะ ลูกค้าคนต่อไปเป็นลูกค้าคนที่สามสิบเอ็ดนะคะ ลูกค้าคนที่สามสิบเอ็ดมีคำถามมาว่า เออ สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูอยากสอบถามว่า แฟนหนู มีอาการแปลกๆทุกครั้ง โดยเฉพาะวันโกนวันพระแฟนหนูจะมีอาการเหมือนกับ คนโดนของคุณไสยเพราะว่าจะมีอาการเหมือนจะไปหาแต่ผู้หญิงอีกคนนึงตลอดเวลาเลย และพอถึงเวลาสองทุ่มหนึ่งครั้ง แล้วก็เที่ยงคืนอีกหนึ่งครั้งที่มีอาการเหมือนกับไม่มีสติ แล้วก็มักจะอยากไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วก็จะไปหาผู้หญิงคนนั้นจนครอบครัวหนูเนี่ยจะต้องมีการขังไว้ เพราะว่าดึงกระฉุดดึงฉุดกระชากลากไว้ไม่ไหว แล้วจะมีอาการอยู่แบบนี้มาร่วมเดือนถึงสองเดือนแล้ว ไม่ทราบว่าเรามีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง วิธี เอ่อ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ อาจารย์จะบอกก่อนว่า เออเราเราดูแบบคนเวลาโดนนี่จะตาลอย กรณีโดนคุณไสยนะคะ เพราะว่าบางทีลูกค้าบางคนเนี่ย
ข้าว
จะบอกว่า
ทำไม
เออแฟนอาจจะโดนคุณไสยหรือไม่โดนดูยังไง ก็คือดูที่แววตานะคะ แววตาถ้าคนโดนอ่ะ มันจะมีแววตาที่แบบเขาเรียกว่ามันไม่มีประกายแววในลูกตา นะคะ มันก็จะเป็นชาๆ มันจะเป็นแบบ เออด้านๆน่ะ เหมือนคนตาลอยจริง แต่มันจะมีอาการเหมือนตามันจะไม่เป็นแววอ่ะ อาจารย์บอกไม่รู้ เออไม่ไม่ไม่ทราบว่าคนทั่วไปเขาจะรู้ไหมอ่าแต่อย่างอย่างกรณีอาจารย์มองก็จะรู้เลยว่าเอ้ยคนนี้โดนละอะไรประมาณเนี้ย ดูตาที่อาจารย์ให้มองนะอ่านดูตา ตาคนตรงกลางอะค่ะ มันจะมีแวว แววของความเป็นแบบ คนมีชีวิต แต่ถ้าคนโดนคุณไสยแววตรงนี้มันจะหายไปค่ะ มันจะเป็นเป็นสีขุ่นๆนะคะ มันจะเป็นสีขุ่นๆแล้วออกจะมีอาการแบบว่าเหมือนกับ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่ถ้าคนที่ไม่โดนก็จะแบบว่าจะเหม่อลอยคิดถึง ซึ่งมันก็จะต่างเพราะขอบตาค่ะ มันจะดูแบบ อธิบายยากเนาะให้คนธรรมดาดู เอาเป็นว่าวิธีแก้ไขวิธีแก้ไขขั้นพื้นฐานเลย เอออาจารย์จะบอกว่า น้ำมนต์นะคะ อ่าที่ให้ดื่มน้ำมนต์ ให้ดื่มน้ำมนต์ก่อน แต่น้ำมนต์ต้องเป็นน้ำมนต์จริงๆนะ น้ำมนต์จริงๆที่เราอ่ะ เออผ่านผ่านมนต์พิธีมาจากพระสงฆ์นี่ค่ะ ให้ดื่มน้ำมนต์ก่อน ดื่มไปเรื่อยๆ แล้ว
ต้องมีกินข้าว
วันเออขึ้นสิบห้าค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำเอาผ้าถุงแม่ ขึ้นสิบห้าค่ำเอาผ้าถุงแม่ที่ใส่แล้วที่ใส่แล้วเท่านั้นนะคะ แล้วยังไม่ทันซักนะ ที่ใส่แล้วยังไม่ทันซัก เออเขาเรียกว่าสวมหัวเลย สวมหัวในขณะที่สวมนะคะ ขณะที่สวมสวดตาม สวดตามอาจารย์นะคะ คุณใส่ลุด คุณใส่ล่วงคุณใส่โลยพระพุทธคุณกลับมาเมตตากลับมาด้วยบารมีแม่ข้าพเจ้า ขอให้จิตกลับ ขอดึงจิตกลับ ขอดึงใจกลับ และขอให้คุณมนต์คุณใสหลุดไป หาคนที่ทำส่งมาด้วยเถิด ให้พูดอย่างนี้นะคะเก้ารอบ แล้วทุกทุกสิบห้าค่ำนะคะ อาจารย์บอกเลยไม่ได้ทำครั้งเดียวทำอยู่ห้าถึงเก้าครั้ง แล้วมนต์นี้มันก็จะเสื่อมไปคลายไป นะคะลองทำอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ฉะนั้นต้องมีเป็นผ้าถุงที่มีกลิ่นกายแม่ถ้าบอกไม่มีแม่ก็กลิ่นกายยายหรือผู้ที่ เออเขาเรียกว่าผู้ที่เป็นผู้ปกครองที่เลี้ยงดูมานะคะ หรือผู้ที่ เออบุคคลคนนั้นเคารพนับถือศรัทธาดั่งแม่ทูลหัวนะคะที่ไม่ใช่ภรรยานะคะ ฉะนั้นลองทำดูนะคะได้ผลไม่ได้ผลยังไงบอกอาจารย์ด้วยนะคะแต่อาจารย์ว่า หลายๆคนที่อาจารย์แนะนำไปได้ผลห้าถึงเก้าเอ้ยห้าถึงเก้าครั้งนะคะฉะนั้นคลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วค่อยคุยกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม